สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินอ้อยว่างจากการทำงานนะจ๊ะไม่ได้ทำงาน วันนี้ไม่ได้ทำงานงวดที่แล้วหวยออกวันอะไรคะวันจันทร์ใช่ไหม2 กับ 3 2 กับ 3 2 กับ 3วันจันทร์งวดที่แล้ว2 กับ 3มา อย่างนี้นะคะ7 3หวยงวดนี้ออกวันอังคาร หวยออกวันอังคาร3 กับ 4นะจ๊ะ3 กับ 4มี หวยวันอังคารมี3 กับ 4 3 กับ 4นี่คือมาตัวหนึ่งนะจ๊ะ3 กับ 4มาตัวหนึ่ง นี่มาตัวหนึ่งแล้วก็8แล้วก็9ในนี้ก็คือ3 กับ 4มาตัวในนี้ก็มาตัวหนึ่ง ก็คือ จับใส่เอา จับใส่ให้จับใส่กันเอาเองนะคะ จับมาอย่างนี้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 ก็ได้ เพราะว่าแอดมินอ้อยไม่ได้จับใส่ให้นะคะคืออย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะจ๊ะก็ไม่กี่หางเองงวดที่แล้ววันจันทร์เห็นไหมก็ออก37คือตัวนี้ แอดมินอ้อยได้หวยมาวิ่งตัวมาตัวทุกงวดนะคะหลายงวดละเป็นสิบสิบงวดแล้วค่ะ แต่คือว่าหาจับใส่เองไม่ได้ก็คือไม่ถูกหลายงวด แอดมินอ้อยไม่ถูกประมาณ3 งวดมั้ง3 งวดหรือ4 งวดนี่แหละจำไม่ได้แต่เมื่อก่อนนี้ถูกจัง ถูกค่ะถูกคือซื้อน้อยก็ถูกน้อยซื้อเยอะก็ถูกเยอะ <laughs> มันอยู่ที่เงินเราว่าซื้อเยอะไหม ซื้อน้อยก็ถูกน้อยแค่นี้เองซื้อ20ก็ถูก20ซื้อ30ก็ถูก30แต่ว่าสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ หรือจะไปซื้อหวยอะไรก็ได้ก็แล้วแต่คุณแต่เราบอกมาคือก็ให้ อุดหนุนลอตเตอรี่ไทยนะคะ ก็นี่ มาตัวหนึ่งนี่มาตัวหนึ่ง นะคะเราจะไม่จับใส่ให้นะคะ งวดนี้ เน้นๆย้ำๆเลยนะคะ คือเน้น ตัวนี้มา นี่ค่ะ งวดนี้มา ตัวนี้8 8 4ก็สวยอยู่ 84 48ก็สวยอยู่นะคะ ก็64 9กลับหัวเป็น6เพราะว่า เคยบอก หลายคนแล้วว่าซื้อ65ก็ต้องซื้อ95ด้วย งวดนี้ก็9449นี่หวยมันออกแบบไม่ค่อยออกอะค่ะ ดูแล้วหวย694นี่มันออกยากมากเลย ก็พศนะคะพศก็ซื้อไป งวดนี้ล่างบนเนี่ยมัน4กับ3นี่มันมาตรงกันนะงวดนี้งวดที่แล้วมันยัง ข้างล่าง แอดมินงวดที่แล้วเน้น7ไป เน้น7ล่างงวดที่แล้วนะ แต่ที่ไหนได้มาบน9กับ5มาแทนงวดนี้คือ แอดมินอ้อยได้3กับ4มา3กับ4มา งวดนี้มาล่างบนเลย3 4นี่มาล่างบน นะจ๊ะ เนี่ย ก็แอดมินอ้อยก็ไม่มีอะไรมาฝากนะจ๊ะงวดนี้ ก็มีแค่นี้แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแต่หวยวิ่งเนี่ยถ้าเป็นเลขวิ่งนะ แอดมินอ้อยนี่ข้างบนเนี่ยไม่พลาดเลยนะจ๊ะเนี่ย2ตัวมาตัว นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แอดมินอ้อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ